สวัสดีครับทุกท่านผมโรมัน LCD TV Thailand ครับวันนี้ผมจะสอนทุกท่านนะฮะที่เป็นมือใหม่เพิ่งซื้อ Samsung Smart TV มาเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะหลายท่านยังไม่รู้นะว่าทีวีเนี่ยมันเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้เล่นแอปพลิเคชันต่างๆได้มากมายเลย YouTube Netflix ทำได้หมดขั้นแรกนะครับให้กดเมนูขึ้นมานะฮะแล้วก็ไปที่รูปฟันเฟืองการตั้งค่านะครับไปเมนูที่เรียกว่าทั่วไปนี่ครับแล้วเลือกไปที่เครือข่ายถ้าไหนตั้งเมนูเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะเรียกว่า Network นะครับให้กดเข้าไปแล้วให้กดไปที่เปิดการตั้งค่าเครือข่ายเราสามารถทำได้2วิธีด้วยกันมาดูอย่างแรกก่อนไร้สายท่านไหนมีอินเทอร์เน็ตบ้านอยู่แล้วนะฮะมี wireless router เนี่ยของพวก True 3BB นะฮะ AIS หรือว่าพวก TOT เนี่ยก็สามารถใช้เชื่อมต่อได้นะฮะนี่อย่างของผมเนี่ยกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะสแกนเครือข่ายขึ้นมาจะเห็นอินเทอร์เน็ตบ้านผมนะเขียนว่า LCD TV Thailand นะฮะผมก็กดเข้าไปใส่ password นะครับนี่ครับเสร็จแล้วกดเสร็จนะฮะใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับมันก็เขียนว่าเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมกดตกลงแบบนี้แล้วมันเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยจริงหรือเปล่านี่มันสามารถเช็คได้นะครับตรงสถานะเครือข่ายลองกดเข้าไปดูเห็นไหมครับตัวทีวีเชื่อมต่อกับ Wi-Fi router เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็มีจุดๆนี่ฮะที่เป็นไข่ปลาแบบนี้สีน้ำเงินน้ำเงินนะครับไปยังรูปโลกนะฮะแปลว่าเหมือนกับเราเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะฮะออกสู่โลกภายนอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ววิธีการเช็คว่าเฮ้ยเน็ตมันเข้าเครื่องจริงไหมโดยการใช้คอนเทนต์จริงๆเนี่ยง่ายมากให้ลองไปเล่นแอปอย่าง YouTube นะครับนี่เพราะมันไม่ต้องล็อกอินหรือว่าใส่ user password อะไรให้มันวุ่นวายมากมายนะฮะคลิปมันก็ขึ้นมาแบบนี้บริษัทฮาไม่จำกัด Uncensor นะฮะ ส่วนอย่างที่2นะครับเราก็สามารถใช้สายแลนนี่บางท่านยังงงว่าอะไรคือสายแลนแลนเนี่ยมันย่อมาจาก local area network นะครับเป็นสายที่จะเรียกว่าส่งผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ตนี่แหละเราก็สามารถใช้สายแลนเนี่ยเสียบเข้าหลังเครื่องได้เลยนะฮะมันก็จะให้ความเสถียรนะฮะแล้วก็ความเร็วเนี่ยของสัญญาณได้ดีกว่าการเชื่อมต่อแบบไร้สายอันนี้ผม recommend นะว่าถ้าท่านไหนเนี่ยเฮ้ยอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราอาจจะใช้ดูพวกหนัง 4K บ่อยๆถ้าใช้สายแลนก็จะเสถียรกว่าแต่กับการถ้าเราเดินสายไม่สะดวกเนี่ยใช้เป็นแบบ wireless นะฮะ Wi-Fi แบบเดิมไร้สายก็ได้ครับข้อแนะนำสำหรับการดูคอนเทนต์แบบ 4K นะอย่างท่านไหนเป็นสมาชิก Netflix อยู่เนี่ยมันจะมีพวกหนังนี่ Once Upon a Time in Hollywood แบบเนี้ยมันให้ความเร็วแบบ Ultra HD 4K มาเลยนะฮะอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่ผมแนะนำเนี่ยขั้นต่ำควรอยู่สัก 30 เมกขึ้นไปนะฮะจะทำให้การสตรีมลื่นไหลดูหนัง 4K เราไม่สะดุดครับแต่โชคดีนะว่าผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตบ้านเราเนี่ยตอนนี้พวกแพ็กเกจรายเดือนเนี่ยพวก590 บาทต่อเดือนความเร็วขั้นต่ำของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิน50 เมกขึ้นไปทั้งหมดแล้วนะฉะนั้นคิดว่าการสตรีม 4K เนี่ยก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับบ้านเราแล้วครับตอนนี้แต่สำหรับบ้านไหนที่ยังไม่ได้สมัครบริการอินเทอร์เน็ตนะฮะภายในบ้านเนี่ยก็สามารถใช้โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยปล่อย Wi-Fi Hotspot นะครับเพื่อเป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้กับตัวทีวีของเราได้เหมือนกันนี่ครับ แต่เรื่องความเร็วและแรงของสัญญาณเนี่ยอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่เราเลือกกับผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือของเราครับและทั้งหมดนี้คือวิธีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้กับ Samsung Smart TV ครับมือใหม่ไปลองทำตามกันดู อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ